สวัสดีครับผมร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับลูกค้าครับผมพาคุณลูกค้ามาชมเป็นนี่เลยครับผมชุดรับแขกหลุยแกะลายนะครับ ไม้สักแท้ๆที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย แต่วันนี้มาแปลกหูแปลกตากันนิดนึงครับคุณลูกค้าจะสังเกตได้ว่าเจ้าชุดหลุยชุดนี้โดดเด่นมากเลยในเรื่องของสีเบาะนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นสีเนื้อไม้ธรรมชาติแล้วประกบเข้ากับเบาะ ออกสีออกชมพูแดงๆตุ่นๆ สวยมากๆคุณลูกค้าครับ มาใหม่ล่าสุดเลย วันนี้ขออนุญาตพาลูกค้ามาชมกันนิดนึงครับนี่ครับ งานไม้สักคุณภาพนะครับ เกรดรายละเอียดงานประมาณนี้เลยคุณลูกค้าดูฮะ ผมพาชมเลย ตัวนี้ให้สีออกค่อนข้างเงาเงาหน่อยนะฮะสวยมากๆขึ้นกับตัวเบาะมากๆเลย เบาะก็จะออกสีออกแนวชมพูตุ่นๆ แดงๆ อ่อนๆ แบบนี้ครับ ลูกค้าประกบเข้ากับสีไม้นะครับ โดดเด่นมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ชุดรับแขกสักชุดหนึ่งนะครับ ไม้สักแท้ๆเลย แล้วก็ full option เต็มชุดแบบนี้คุ้มๆราคา นะครับ แนะนำเลยชุดนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆ ใน 1 ชุดคุณลูกค้าผมขออนุญาตเขาเรียกว่าให้จำนวนก่อนเลย ทั้งเซตนี้นะครับให้ทั้งชุดเลยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันถึง 8 ตัวครับคุณลูกค้าได้อะไรบ้างคุณลูกค้า ก่อนอื่นเลยตัวนั่งเดี่ยวก่อน 4 ตัวครับเนี่ยครับตัวนั่งเดี่ยว 4 ตัว ตัวยาวอีก 1 เป็น 5 นะครับ ตัวกลางอีก 1 เป็น 6 แล้วก็ตัวเทียบเล็กวางแจกันอีก 2 ตัวเป็น 8 ชิ้นครับคุณลูกค้า แล้ววันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ อย่างที่ผมเคยเอ่ยหรือว่าเคยรีวิวไปแล้ว 1 คลิปนะครับ ชุดหลุยที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้ บางท่านอาจจะทราบแล้ว ราคาเต็มหน้าร้านตอนนี้เราเปิดอยู่ 45,900 บาท แต่วันนี้คุณลูกค้าผมจัดโปรมาเป็นปีๆแล้ว แล้วก็จะจัดโปรแบบนี้ไปตลอดกาลเลยนะครับ ขายกันอยู่ยาวๆเลยราคานี้นะฮะ อยู่ที่ 39,999 บาทครับคุณลูกค้าครับ ท่านได้ยินไม่ผิดแล้วฮะ ไม้สักแท้ๆผมการันตีไม้เลยนะฮะ แล้วก็คุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะเห็นรายละเอียดนะครับ แวะมาหน้าร้านได้เลย 39,999 บาทเท่านั้นเองครับ คุณลูกค้าได้ไปเลยทั้งชุด full option แบบนี้ครับ 8 ชิ้นครับคุณลูกค้าครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าทั้งหมดนี้รับไปเลยฮะ แล้วที่สำคัญเท่านั้นยังไม่พอคุณลูกค้า ตรงที่ว่างตรงกลางเนี่ยครับเป็นช่อง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่แต่เดี๋ยวผมจะตัดกระจกนะครับ หนาประมาณ 5 มิล 6 มิล แถมใส่ให้ตรงกลางวางเป็นกระจกวางสำหรับ เต็มช่องวางแก้วนงแก้วน้ำได้อีก ฟรีไปอีก 3 แผ่นเลยครับคุณลูกค้าครับ เนี่ยฮะทั้งชุดแบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเดี๋ยวให้ขนาดกันนิดนึงครับ บางท่านที่ยังไม่เคยดูรีวิวนะครับ เจ้าตัวยาวก่อนเลยคุณลูกค้าความลึกนะครับ ลึกอยู่ที่ 60 ยาว 90เมตร 90 ครับคุณลูกค้า ระยะความสูงของเบาะถึงพื้นนั่งประมาณ 40 นะครับ แล้วก็จั่วเขาเรียกว่าพนักพิงสูงสุดบนเนี่ย สูงถึงพื้นดินนะฮะประมาณ 1 เมตรครับคุณลูกค้า ตัวนั่งเดี่ยวนะครับ 4 ตัว ลึกก่อนลึก 60 หน้ากว้างตรงนี้นะครับ ยาวอยู่ที่ 70 แล้วก็เช่นเคยคุณลูกค้าตัวนั่งสูง 40 พนักพิงหลังรวม 1 เมตรครับ 4 ตัว นะครับแล้วก็มาตัวกลางความกว้าง 60 เซนยาวเมตร20ครับสูงประมาณ 40 เซนนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวเทียบเล็กนะครับกว้าง 50 คูณ 50 ครับคุณลูกค้าสูง 40 เช่นกัน 8 ชิ้นจุใจแบบนี้คุณลูกค้ารับไปหมดเลยฮะในราคาเพียง 39,999 บาทเท่านั้นเองครับผม เข้ามาได้เลยครับท่านใดสนใจนะครับแต่ตัวนี้ชุดนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสีเนื้อไม้เบาะออกแดงตุ่นๆแบบนี้ครับแล้วก็แอบกระซิบกันนิดนึงคุณลูกค้าชุดนี้มีเจ้าของติดจองไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ท่านใดไม่ต้องเสียใจคุณลูกค้าอยากได้เข้ามาเลยฮะแจ้งมาเลยว่าอยากได้น้องชุดหลุยสีเนื้อไม้เบาะแดงตุ่นแบบนี้จัดให้ เลยครับคุณลูกค้าครับ 39,999 บาทเท่านั้นเองครับผมแต่ขอย้ำกันนิดนึงคุณลูกค้าราคานี้โปรโมชั่นแล้วนะครับพิเศษเลยจาก 46,000 เนาะลดแล้วเหลือ 39,999 บาทต้องบอกว่าราคาโปรโมชั่นผมไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดีหรือว่าสินค้ามาลดราคานะคุณลูกค้าต้องบอกว่ามาจัดโปรพิเศษนะครับให้กับลูกค้าดีกว่าสินค้าใหม่คุณภาพจุใจแบบที่เห็นตรงหน้าเลยคุณลูกค้า 39,999 บาทราคาโปรโมชั่นคุณลูกค้า1เลยไม่รวมจัดส่งนะครับผม2เลยราคาโปรโมชั่นไม่มีส่วนลดแล้วนะครับคุณลูกค้าครับพิเศษเลยนะครับราคานี้ท่านใดสนใจ inbox สอบถามมาทาง Facebook ได้เลยหรือว่าโทรสอบถามมาที่เบอร์เลยครับ 0892399590 ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 084-3387615 ครับผม สอบถามมาได้เลยนะครับใกล้ๆเราว่ากันอีกทีคุณลูกค้าเดี๋ยวในระยะทางถ้าใกล้เดี๋ยวดูพิเศษให้ยังไงจัดส่งให้ฟรีนะครับถ้าไกลหน่อยหรือว่าระยะทางพอสมควรเรามาว่ากันคุณลูกค้าเดี๋ยวผมคิดราคาส่งพิเศษนะครับแล้วก็ราคานี้โปรไปเลย3999 39,999 บาทครบชุดครับคุณลูกค้าคุ้มมากๆย้ำเลยว่าคุ้มมากๆคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะชุดรับแขกสักชุดหนึ่งสวยๆงามๆเด่นๆเลยครับกลางบ้านจัดไปเลยฮะ ก็ประมาณนี้คุณลูกค้าวันนี้ครับอยากจะพามาชมเลยนะครับของสวยๆงามๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้จริงเข้ามาได้เลยครับผมปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับเช่นเคยคุณลูกค้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่ฝากกดติดตามด้วยคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำทุกวันฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคุณลูกค้าเช่นเคยก่อนจากกันไปครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงครับผมที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้โควิดระบาดดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกท่านเลยนะครับผมออกไปข้างนอกก็ปิดแมสพกเจลด้วยนะครับผมเนาะเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ